ณสนามซ้อมของไบรตันในประเทศอังกฤษ ไอ้นี่คือเด็กดาวรุ่งน่าจับตามอง ดีนแฮริงตัน เราจะมาตามติดชีวิตของเขาใน สามร้อยหกสิบห้า วันกับการเป็นผู้รักษาประตู เปิดตัววันแรกสำหรับแฮริงตันที่ถูกดึงขึ้นมาจาก academy เพื่อมาเติบโตในชุดใหญ่กับไบรตัน การฝึกซ้อมวันแรกเพื่อจะไปชิงมือหนึ่งมิโตมะ มิโตมะ เอ้าโลกูพลังเริ่มต้นของดีนแฮริงตัน goal diving หกสิบแปด goal handling เจ็ดสิบสอง goal kicking เจ็ดสิบ goal reflex หกสิบสาม และ goal position เจ็ดสิบ หน้าวันก่อนแข่งพรีเมียร์ลีกนัดแรกเฮ้ยจือมาแล้วพอดีจือสิบเอ็ดตัวจริงมาแล้วเฮ้ยหาอย่าติดกันนี่ ยกเวทขอไปพอคำล้อไหนฮะขอพอล้อฮะเป็นมือหนึ่งของไบรตันมาหลายปี วันน้อยๆนี่มามันจะบรรลุฮะได้จะใด นั่นลูกฮะได้แต้ๆนะนี่อันหยังบะสิงกับปอเด้อนี่ล้อจื้อฮะแฮริงตันจนมัดกำบะคาร์ดิโอกูหาตีเด้อคิงต้องจ่วยฮานักๆนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกดีนแฮริงตันไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเดบิวต์นัดแรกกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกเจอกับทางด้านฟูแล่มมาพร้อมโดนยิงละอยากโดนสักเจ็ดศูนย์ว่ะบอลอยู่ที่มหาเทพมหาเทพจ่ายให้คารุมิโตมะคารุมิโตมะยิงแล้วปั่นลูกนี้ หนึ่งศูนย์คารุมิโตมะอ่ะอ่ะอ่ะมาแน่ร่างนี้วันพฤหัสมันเตรียมเหมาแพ็กกันเลยบอลอยู่ที่ไอคาดี้แล้วไหลมาลูกนี้เอิมกูออกไปทำไม กูหูออกไปตัดไม่ทันสมิธโลแม่งจัดไปเลยหนึ่งลูกท้ายเกมของครึ่งแรกฟูแลมได้ลูกฟรีคิกหยอดมาลูกนี้กูปัดได้เกือบโดนเม็ดสองแล้วก็จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแฮริงตันมึงต้องมีสมาธิมากกว่านี้งั้นฟูแลมมึงรอแป๊บมึงนั่งสมาธิก่อน มาครึ่งหลังกูพร้อมละสมาธิกูมาใครก็เอากูไม่ลงนาทีที่หกสิบสามฟูแลมได้ corner หยอดเข้ามาลูกนี้แอนเดอร์เซนมงรับได้และวิลสันยิงลูกนี้ก็รับได้อีกมันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วเดบิวต์นัดแรกของดีนแฮริงตันไม่ได้ดีเท่าไหร่เสมอกับฟูแลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บเรตติ้งไปได้แค่ ห้าจุดหนึ่ง เท่านั้นปลดล็อกพลังแฝงอันแรกสำหรับดีนแฮริงตันดีนแฮริงตันจะใส่ หนึ่ง หนึ่ง โค้ดเพิ่มการออกไปตัดบอลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีขึ้นนัดต่อไปเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนัดนี้แผงหลังของไบรตันแม่งแข็งยังกับกำแพงรวมถึงดีนเฮนเดอร์สันยิงยังไงก็ยิงไม่เข้านี่มึงห้อยพาวัดไหนเนี่ยบางทีคารุมิโตมะคารุมิโตมะจ่ายให้มหาเทพเวเบกมหาเทพเวเบกจ่ายให้จีนี่จีนี่ใส่ซ้ายลูกนี้นำหนึ่งศูนย์ไบรตันขึ้นนำเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเล่นหนึ่งสองกับแบลลี่แบลลี่แม่งล็อกแล้วแล้วกูปัดหนึ่งได้ปัดทิ้ง corner ของเอเวอร์ตันแม็กนิวหยอดเข้ามาแล้วแล้วกูปัดอีกทีนึง เอ็น ดี ไอ ใจเล่นมึงสองกับแม็กนิวแล้ว เอ็น ดี ไอ หลุดมา เอ็น ดี ไอ หลุดมาลูกที่กูปัดได้ corner ลูกนี้หยอดเข้ามาลูกนี้คิมิแจมงไม่ได้โอเบอันมงอีกทีนึงชนคานแล้วเบโต้ซ้ำไม่ได้แล้วเคลียร์ไปเลยเพื่อนคาร์ดิโอกูจานเป่าจบหรือยังจานเป่าจบเกมไบรตันเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์กลับมาซ้อมมันก่อนพอนัดหน้าเรามีไปเจอทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่แมนซิตี้ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ตรงกรอบ นัดนี้เหมือนเป๊ปแม่งลืมขัดตีนให้นักเตะแมนซิตี้ยิงยังไงกันก็ยิงไม่เข้า หรือว่าเพราะกูเหนียววะ แม้กระทั่งฮาแลนด์ลูกนี้โหม่งมากูก็ปัดได้ต่อหน้าต่อตา ลูกนี้ยิงไกลก็ยิงไม่เข้า โฟเดนแม้จะหลุดเดี่ยวมากระชากเข้ามา แล้วยิงลูกนี้กูก็รับได้อ่านขาด แล้วไบรตันก็ได้ประตูขึ้นนำจากมหาเทพเวลเบกของเราโขกเข้าไปลูกนี้ดอนนารุม่าก็รับไม่ได้ทำให้ไบรตันขึ้นนำแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็จบเกมไบรตันเอาชนะแมนซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ลุยกันต่อนัดต่อไปเจอกันทางด้านบอร์นมัธมาเขียนเริ่มบอลอยู่ที่จัสตินไคเวิร์ดจัสตินไคเวิร์ดจ่ายให้คุก คุกไหลให้วันเดอร์สันยิงลูกนี้เรียบร้อยกองหลังกูทำไมไม่เข้าบอลกันวะเจียกันใหม่เลยทีนี้มันจังหวะนี้หลุดมาอีวันเดอร์สันกูออกไปตัดแต่กูปัดได้ลูกนี้กูไม่ให้มึงยิงกูรอบสองหรอกนาทีที่แปดสิบเจ็ดจะหมดเวลาอยู่แล้ว ทีมกูแม่งยังเคาะกันไปเคาะกันมาไม่ทำอะไรเลย ขึ้นเกมลุกก็ไม่ได้เกมบุกก็ไม่ได้และจานก็เป่าจบเกมไบรตันแพ้บอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์กูต้องมานั่งคิดทบทวนหลังแพ้ว่าลูกนั้นมันเป็นความผิดกูจริงไหมวะ มาลุยกันต่อในคาราบาวครับ เจอกันทางด้านฮัตเดอร์ฟิลด์ทั้งเกมทีมกูแม่งเคาะกันอยู่แค่กลางสนามแค่เนี้ยทำอะไรไม่ได้จนจบเกม เพราะฉะนั้นเราต้องไปลุยกันต่อที่จุดโทษ นัดนี้แหละดีนแฮริงตันจะเฉิดฉาย ลูกแรกเดอะไคเปอร์ยิงลูกนี้นิ่มๆตรงกลาง มากูโชว์บ้างดีนแฮริงตันกูยึกหนึ่งทีแล้วกูไปโอ้โหมันยิงทิ้งไปเอง ลูกยิงมหาเทพ ยิงโอ้โหมุมซ้ายไม่พลาดครับมหาเทพ ลูกนี้กูก็เซฟได้อีก ลูกที่สามลาเตอร์ไม่ต้องกดดัน ยิงลูกนี้ติดเซฟ แต่ว่ากูจะเซฟลูกนี้ให้ได้ไม่ได้กูพลาดลูกเสียงไบตันมิโตมะยิงยิงทิ้ง ลูกนี้กูเซฟให้ได้กูเซฟได้ ลูกสุดท้ายถ้ามินเตยิงเข้าไบตันเข้ารอบวันนี้มินเตยิงยิงวิ่งไปยิงตรงกลางไบตันเข้ารอบ มาลุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกไบตันเปิดบ้านพบกับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์แมดิสันแมดิสันลากมาต่อเออหนึ่งทีแล้วปั่นลูกนี้กูปัดติดเสาแล้วไฮวิบานยิงซ้ำลูกนี้กูโดนกูนอนเลยทีนี้ลาเตอร์จ่ายให้เวเบกเวเบกพลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยตีเสมอลูกนี้ไฮวิบานปั่นลูกนี้กูปัดได้แล้วคาเดกูเคลียร์ทิ้งไปแล้วจบเกมเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูหนึ่งแบ่งแต้มกันทั้งเกมทำอะไรกันไม่ได้มาลุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับทางด้านเชลซีบอลที่เวสเฟอร์รัตเตอร์รัตเตอร์จ่ายให้มินเต มินเตสับลูกดอกให้ชอกช้ำแล้วจ่ายให้มาที่เบกยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ที่คาชิโดคาชิโดกดลูกนี้กูรับได้ส่วนกลับไว้เลยเพื่อนคารุมิโตมะกูให้มึงไปที่คารุมิโตมะจ่ายให้มาเทเวเบกมาเทเวเบกจ่ายให้บาริบ้าบาริบ้าไหลให้ลัตเตอร์ลัตเตอร์ไหลต่อให้มินเต มินเตเข้าสายยิงลูกนี้ สองศูนย์ มาเลสกาบอกกูเครียดจนหัวโล้นเลยเนี่ยแล้วก็จบเกมไบรตันชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์มาลุยพรีเมียร์ลีกกันต่อไบรตันมาเยือนทางด้านของวูฟแฮมตันนัดนี้มหาเทพเวเบกจัดไปสองลูกรวมถึงมินเตอีกหนึ่งลูกทำให้ตบวูฟแฮมตันไป สามศูนย์ มาลุยกันต่อในบ้านของไบรตันพบกับทางด้านนิวคาสเซิลบอลที่โตนาลี่โตนาลี่ไหลให้บูโน่จิมไรซัดลูกนี้เข้าซองบอลที่ลัตเตอร์ลัตเตอร์ไหลให้เวเบกเวเบกซัดซ้ายลูกนี้ไบรตันนำหนึ่งศูนย์บอลที่จาคอบเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ลากมาเองเมอร์ฟี่ลากมาลากมาแล้วเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้กูรับได้ แล้วบอลอยู่ที่กอร์ดอนกอร์ดอนไหลให้โตนาลี่โตนาลี่ไหลให้ทางด้านมูโน่กิมไลมูโน่กิมไลใส่ขวาลูกนี้ไม่ผ่านไปที่วัตกินวัตกินมาไงเนี่ยแล้วโตนาลี่โตนาลี่ลากมาแล้วไหลให้วัตกินลูกนี้โล่งๆกูรับได้แล้วก็จบเกมไบรตันเฉือนชนะนิวคาสเซิลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์กลับบ้านพร้อมกับ match rating เก้าจุดศูนย์ แล้วก็แท่งหันซ้ายอีกหนึ่งอันปลดล็อกพลังแฝงที่สองผมจะใส่ Deflector เพิ่มประสิทธิภาพการปัดบอลให้ตกออกไปนอกเขตอันตรายครั้งแรกในชีวิตกับการติด Team of the Week นัดนี้เจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่เคยมีตำนานอย่างปีเตอร์ชไมเคิลที่เป็นไอดอลของดีนแฮริงตันมาที่จินี่จินี่ไหลให้มาเทเบกมาเทเบกใส่ขวาลูกนี้ยิงทีมเก่าด้วย หนึ่งศูนย์ ลาเตอร์ใส่ขวานำอีกลูกเป็น สองศูนย์ บอลอยู่ที่ดอกูดอกูไหลขึ้นนะเซมิโลเซมิโลเบิลให้คุณย่าคุณย่าคุณย่าไหลมาให้วาลวิทแล้วยิงลูกนี้แม่งผ่านมาได้ยังไงแม่งเอ้ยโดนตีไข่แตกแมนยูตามมา สองหนึ่งแม้แมนยูจะตีไข่แตกได้แต่ว่าลัตเตอร์ก็ยิงไปอีกลูกแล้วก็มาเทเบกอีกลูกทำให้เรานำอยู่ สี่หนึ่ง นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดแมนยูไม่ยอมคาซิมิโร่ไหลให้โมโมเบิลให้วลาวิดวลาวิดมาเองแล้วดีใจก้อยลูกนี้กูรับไม่ได้แต่มันก็สายไปแล้วจบเกมไบรตันเอาชนะแมนยูไปได้สี่ประตูต่อสองเกมนี้กูเซฟไม่ได้เลยครับ มาลุยกันต่อในคาราบาวครับรอบสิบหกทีมเจอกับทางด้านเชลซีกูเพิ่งเคยตบมันไป สองศูนย์ น่าจะไม่ยากอะไร ไบรตันตกรอบคาราบาวครับหายวับไปกับตา มาลุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกนัดที่สิบไบรตันเปิดบ้านพบกับทางด้านลีดยูไนเต็ดเวเฟอร์จ่ายให้เบเบกเบเบกเล่น หนึ่งสอง กับลาเตอร์ลาเตอร์ใส่ซ้ายลูกนี้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ มาที่เดอะไคเปอร์เดอะไคเปอร์ปั่นให้ลาเตอร์ลาเตอร์หมุนแล้วก็พลิกหนึ่งทีแล้วก็ปั่นลูกนี้เรียบร้อยสามเหลี่ยมมาที่เอ็นเมชาเอ็นเมชาปาดให้ธนากะธนากะลากมาแล้วซัดซ้ายลูกนี้ไม่ผ่านเอ็นเมชาเอ็นเมชาพลิกแล้วยิงจะหลอกกูไม่ได้ประตูที่สามแล้วจากการที่นักเตะลีดยูไนเต็ดเตะอัดทางด้านของฟานเฮเกอร์และเด้งเข้าประตูไปทำให้เราขึ้นนำ สามศูนย์ และจบเกมก็เก็บสามแต้มแบบชิวๆกดไปสามเม็ดแล้วก็เก็บ match rating ไปได้ แปดจุดสี่ พร้อมกับเซฟอีกสี่ครั้งดีนแฮริงตันล่างทองผ่านมาแล้วสิบนัดสำหรับไบรตันไบรตันเล่นไปทั้งหมดสิบนัดมียี่สิบสามแต้มและเสียไปทั้งหมดห้าประตูเท่านั้นหลวงดีนแห่งวัดไบรตันซัดสนั่นแต่ไม่เข้ารุ่นที่หนึ่งปางนั่งสมาธิสั่งซื้อได้ที่หน้าสนามไบรตันทุกสาขา ทุกคนอยากรู้ไหมว่าหลวงดีนอิทธิฤทธิ์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่คือผลประกอบการ สิบ นัดที่ผ่านมา ชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่า สองหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ ชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ แพ้ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ แพ้อาร์เซนอล สองหนึ่ง เอาชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ และแมตช์สุดท้าย เอาชนะเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ และ ยี่สิบ นัดที่ผ่านมา ดีนแฮริงตันเก็บ clean sheet ไปได้ทั้งหมด สิบสอง clean sheet ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก มาลุยกันกับถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ เอฟ เอ ครับ รอบราวสามไบรตันพบกับทางด้านเร็กแฮมบอลอยู่ที่โอเบอันแทงให้มัวมัวซัดลูกนี้กูปัดได้ มาอยู่ที่บาริบ้าบาริบ้าจ่ายให้เวเฟอร์เวเฟอร์จ่ายให้รัตเตอร์รัตเตอร์ปาดตรงกลางให้มินเตซัดซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเป็นประตูไบรตันขึ้นนำเวกแฮม หนึ่งศูนย์ มาอยู่ที่รัตเตอร์รัตเตอร์ปาดให้มินเตลูกนี้หลุดไปแล้วซัดขวาลูกนี้เรียบร้อย สองศูนย์ มินเตยิงไปสองลูกมาอยู่ที่จีนี่จีนี่แทงให้มินเตมินเตปาดตรงกลางให้ซิมาร์ซิมาร์ใส่ขวาลูกนี้เรียบร้อยสามเหลี่ยมไบรตันขึ้นนำ สามศูนย์ จบเกมไบรตันเอาชนะเวกแฮมไปได้ สามประตูต่อศูนย์ เข้ารอบ เอฟ เอ คัพสบายสบายมาลุยกันต่อในพรีเมียร์ลีกไบรตันมาเยือนทางด้านบอร์นมัธบอลอยู่ที่อีวานเนลสันคืนไปที่คุกคุกไปที่จัสตินไคเวิร์ดจัสตินไคเวิร์ดปาดตรงกลางอีวานเนลสันโล่งๆอย่างนี้แล้วยิงหลุดโอ้โหเกือบโดนแล้วบอลอยู่ที่อีวานเนลสันปาดมาให้เซเมนโยหลุดมาโล่งๆอย่างนี้เดียวๆแน่ๆเดียวๆแน่ๆวิ่งมาแล้วล็อกหนึ่งทีปาดให้อีวานเนลสันยิงลูกนี้เบาไปเนาะแล้วก็จบเกมไบรตันกับบอร์นมัธทำอะไรกันไม่ได้แบ่งแต้มกันไป นัดต่อไปไบรตันพบกับทางด้านฟูแล่มเกมนี้ไม่รู้ว่าดีนแฮริงตันกินกาวมาก่อนแข่งหรือเปล่าเหนียวชิบหายไม่รู้ว่านักเตะฟูแล่มไม่คมหรือว่าดีนแฮริงตันเก่งนัดนี้ทำให้เราชนะฟูแล่มมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากคารุมิโตมะเหนียวไม่เหนียวก็ดูเอามีแท่งหันษาเป็นตัวรับประกันนัดต่อไปเจอกับเอเวอร์ตันมาอยู่ที่เดอะไคเปอร์เดอะไคเปอร์ปัดตรงกลางให้เวียดเฟอร์เวียดเฟอร์ตบตรงกลางให้เวเบกเวเบกบาริบ้ามินเตปัดตรงกลางลาเตอร์แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์มาอยู่ที่กราเนอร์กราเนอร์จ่ายให้ดิบิงปาดให้อาคาเลสแล้วยิงลูกนี้กูปัดได้เบโตหลุดมาเบโตปาดตรงกลางให้อาคาเลสอาคาเลสยิงอีกแล้วแล้วกูอ่านขาดเบโตเบโตวิ่งมาเบโตใส่สายลูกนี้กูปัดอีกแล้วจังหวะนี้อาคาเลสหลุดมาอีกแล้วอาคาเลสยิงแล้วกูปัดอีกแล้วมุมเดิมเลยครับทำไมรู้สึกว่าเอเวอร์ตันมันจะนวดกูเกินไปแล้วนะหรือว่าลางสังหรณ์กูจะโดนเม็ดสุดท้ายนั่นไงอาคาเลสแม่งยิงเรียบร้อยจบเกมเอเวอร์ตันเสมอกับไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่แหละเนาะชีวิตของผู้รักษาประตูทีมโดนยิงก็โทษผู้รักษาประตูแต่พอทีมชนะไม่เคยให้เครดิตผู้รักษาประตูเลยเซฟไปหกครั้งแม่งให้เรตติ้งกู หกจุดเก้า
กูแค้นไอ้เหี้ย
ต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกไบรตันเปิดบ้านพบกับทางด้านคริสตัลพาเลซจังหวะนี้บอลอยู่ที่เอเซ่ปาดตรงกลางให้ละมาแล้วยิงลูกนี้กูปัดเรียบร้อยเอาแต่ปัดไม่ไปไหนแล้วอูเช่วิ่งมาเรียบร้อยอะไรวะกูเครียดเลยมึงรู้ไหมอูเช่ว่าการที่มึงทำแบบนี้มันทำให้ปีศาจเหล่านี้ตื่นขึ้น บอกแล้วอย่าล้วงปากเสือแม่งโดนไปห้าเม็ดเลยคริสตัลพาเลซปลดล็อกพลังแฝงอันที่สามผมจะใส่ Cross Climber เพิ่มประสิทธิภาพในการชกบอลมากขึ้นทำให้เราเนี่ยชกบอลออกไปได้ไกลในลูก cross นั่นเองมาลุยกัน เอฟ เอ ครับในราวที่สี่ไบรตันเจอกับทางด้านซันเดอร์แลนด์มาอยู่ที่มิโตมะมิโตมะจ่ายให้ดังดังมิโตมะหนึ่งสองกันแล้วเวเบกซัดซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเป็นประตูมาอยู่ที่เวียดเฟอร์เวียดเฟอร์จ่ายให้บาริบ้าบาริบ้าจ่ายให้มินเตมินเตล็อกแล้วหนึ่งทีแล้วใส่ซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเป็นประตูที่สองมาอยู่ที่อายาร่าอายาร่าจ่ายให้อาเดงกาอาเดงกาคอมาลูกนี้แล้วโมงเดียกูไปไม่ทันแอมแต่มีธงนะน้อง แล้วก็จบเกมไบรตันผ่านเข้ารอบ รอบ ห้า ใน เอฟ เอ ครับไบรตันเจอกันทางด้านนอริชซิตี้บอลอยู่ที่คอตุลาสจ่ายให้มิโตมะ มิโตมะรอเพื่อนให้ดูไคเปอร์ปาดตรงกลางให้คอตุลาสแล้วไหลลูกนี้ให้ลัตเตอร์ยิงขวาหายบอลอยู่ที่แม็กลีน แม็กลีนดึงอยู่รอให้แมตสัน แมตสันไหลมาที่ฟอร์ซัน ฟอร์ซันไหลไปที่เดียโล เดียโลไหลช่องนี้ตรงกลางมายิงลูกนี้กูปัดได้บอลอยู่ที่คริสการ์เดน คริสการ์เดนลากมาเองแล้วไหลให้ฟอร์ซันลูกนี้หลุดมาโล่งๆกูปัดอีกทีนึงบอลอยู่ที่คาร์ดิโอกูเอาคาร์ดิโอกูเสียบอลให้แม็กลีน แม็กลีนวิ่งมาเองก่อน แม็กลีนวิ่งมาจี้เขาใส่จี้เขาใส่แล้วตบตรงกลางใครฟอร์ซันยิงลูกนี้รับได้ไม่เข้า แล้วไบรตันก็เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ไบรตันผ่านเข้ารอบ แมตช์นี้ดีนแฮริงตันเก็บเรตติ้งไปได้ เก้าจุดศูนย์ เซฟไปถึง หก ครั้ง แมตช์นี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยม เก็บ clean sheet ได้และแท่งหรรษาเพิ่มอีก หนึ่งอัน แมตช์ที่ สามสิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกไบรตันเจอกับทางด้านลิเวอร์พูลเปิดเกมมาเวียตแม่งบ้าพลัง ยิงไกลอย่างเดียวเลย แต่ว่าก็ผ่านมือดีนแฮริงตันไม่ได้ นาทีที่ ยี่สิบ บอลอยู่ที่อีซักล็อกหลอกหนึ่งที แล้วจ่ายให้ราฟินยาปั่นลูกนี้ง่ายๆ แล้วจังหวะนี้บอลอยู่ที่อีซักกดลูกนี้กูหูนิดเดียว อาร์เนอร์บอกมึงเก่งให้ได้เหมือนไอเด็กนี่ดิมาบารัสเออกูผิดเองแหละกูไม่ได้เกิดในเนเธอร์แลนด์นี่ นาทีที่ สามสิบเก้า บอลอยู่ที่ฟิมปง ฟิมปงลากมาจ่ายให้เวียด เวียดปาดให้อีซัก อีซักหมุนยิงลูกนี้เรียบร้อยโค้งๆกูรับไม่ได้ จบเกมไบรตันแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ คาบ้าน และแล้วในวันที่ สิบเก้า ในเดือนมีนาคม ดีนแฮริงตันก็ได้รับสายปริศนาจากใครคนหนึ่ง
ฮัลโหล นี่โทมัสทูเคิลนะวันพรุ่งนี้มึงเข้ามาที่แคมป์อังกฤษด้วย มึงต้องซ้อมแล้วนะ มึงติดทีมชาติ
และแล้วความฝันของดีนแฮริงตันก็สำเร็จกับการติดทีมชาติอังกฤษ เข้าซ้อมครั้งแรกในนามทีมชาติอังกฤษ เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้โทมัสทูเคิลพอใจ นัดแรกในนามทีมชาติเจอทางด้านกาตาร์ดีนแฮริงตันได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พร้อมกับ line up ทีมที่โคตรโหดของทูเคิลนัดนี้กูโคตรชิลเลยไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ละคนในทีมกูอย่างโหด จบเกมจัดไป ห้า เมตรเต็มๆ เกมทีมชาตินัดที่ สอง อังกฤษเจอกับทางด้านสวีเดนบอลอยู่ที่เบิร์กไวไหลให้ลิดเบิร์กลิดเบิร์กเบิร์ให้อีซักยิงลูกนี้กูปัดได้บอลอยู่ที่อีซักไหลให้คูรูเซฟกี้ช่องนี้แล้วโล่งๆกูปัดนี่ง่ายไปตอนนี้เอเซ่แทงให้ปีกซ้ายโฟเดนตบตรงกลางที่โทนี่โทนี่วานโทนี่ไหลให้เมสันกินวูดซัดดีไซก้อยเรียบร้อยเป็นประตูนาทีบาบแล้วก็จบเกมอังกฤษเอาชนะสวีเดนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากเมสันกินวูดมาอยู่กันที่รอบรองชนะเลิศใน เอฟ เอ ครับในสนามเวมบี้ไบรตันเจอกันทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์บอลอยู่ที่ซังเกเร่จ่ายให้บักวาตรงกลางวูดแล้วกิบไว้ยิงลูกนี้กูปัดได้ไงเนี่ยบอลอยู่ที่ฮัสซันโอดอยยกตรงกลางให้คิสวูดคิสวูดรอยาเตสตรงกลางแล้วไหลให้บักวาลูกนี้ยิงกูรับได้ยังไงเนี่ยโอ้เพื่อนมึงปล่อยหลุดช่องนี้มาได้ไง
บอลอยู่ที่ฮุซันโอดอยฮุซันโอดอยลากจี้เข้าตรงกลางฝากคูริเมนโดคูริเมนโดฝากกีไว้แล้วกีไว้เอียงเอียงลูกนี้กูอ่านขาดบอลอยู่ที่บักวาฝากคาริมูเอนโดยิงลูกนี้กูปัดได้ แล้วก็จบช่วง เก้าสิบ นาทีแรกในเกมทำอะไรกันไม่ได้ ต้องไปลุ้นกันต่อในการต่อเวลาพิเศษบอลอยู่ที่มอร์แกนกีไว้กลางสนามจ่ายให้บักวาบักวาเลี้ยงจี้เข้ามาจี้เข้าใส่แล้วปาดให้ลูกนี้ถ้าลูกนี้เรารับไม่ได้ไบรตันจะตกรอบเพราะฉะนั้นกูต้องทำให้ได้ตาลุยตวัดลูกนี้อู้ปัดได้แล้วก็จบเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทำอะไรกันไม่ได้ ต้องไปลุยกันที่จุดโทษ ลูกแรกดาราลุยรับหน้าที่สังหารซัดลูกนี้ไปทางขวาผิดทาง ลูกที่สองดูไคเปอร์ไม่ผิดหวังแน่ๆเรียบร้อยตีเสมอได้ ลูกที่สองของ Nottingham Forest ฮุซันโอดอยซอยยิกยิงโอ้ยิงทิ้ง ลูกที่สองของไบรตันเวลเบกยิงลูกนี้ไม่พลาด มาสิมอร์แกนกิฟไว้เดี๋ยวมึงเจอกูลูกนี้ยิงยิงทิ้ง ลูกนี้ทามิโตมะยิงเข้ามีโอกาสเข้ารอบใส่ตรงกลาง ลูกนี้กูต้องเซฟไม่ได้กูเซฟได้ เราจะชนะทันทีลูกที่สี่เอนดอยเอนดอยยิงลูกนี้ตรงกลางไปผิดทาง ลูกนี้อายารี่ยิงเพื่อขึ้นนำ Nottingham Forest ยิงติดเซฟ แล้วความกดดันแม่งเอามาทิ้งอยู่ที่กูนะอายารี่แล้วความกดดันอยู่ที่กูเองมาลูกนี้ยิงโอ้โหไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงฝัน
ลูกนี้เวียดเฟอร์มึงต้องยิงให้เข้า ถ้าเข้าเราจะชนะ ยิงโอเคไบรตันเข้ารอบ และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราทำผลงานได้ยอดเยี่ยม ได้แท่งหรรษามาเพิ่มอีกหนึ่งอัน ผลสรุปในนัดหน้าที่เราต้องเจอคือเบรนท์ฟอร์ด เอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อหนึ่งและนี่คือผลงานของไบรตันจบ สามสิบแปด นัดในพรีเมียร์ลีก จบอันดับ สี่ ได้ไปเล่นยูฟ่าในปีหน้า และแล้วก็มาถึงแมตช์ที่สำคัญของดีนแฮริงตัน แมตช์นี้จะทำให้เขาได้ trophy แรกในชีวิตกับวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีหรือเปล่า เอฟ เอ ครับในรอบชิงเบรนท์ฟอร์ดเจอทางด้านไบรตัน เริ่มเกมเบรนท์ฟอร์ดเขี่ยเริ่มบอลอยู่ที่แดมสการ์ดแดมการ์ดล็อกอยู่หมุนหมุนหมุนจ่ายให้ติกอเกโก้ติกอเตโก้ยิงลูกนี้กูปัดได้บอลอยู่ที่คอตุลาสไหลให้ลัตเตอร์ลัตเตอร์ตรงกลางตอกเออหนึ่งที แล้วปาดให้จินี่ยิงลูกนี้หูเคเลอร์เซฟได้ จบครึ่งแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ ต้องไปลุยกันต่อครึ่งหลังบอลอยู่ที่โคนักไหลให้ทางด้านแดมการ์ดเบิ้ลให้ติกอเกโก้ยิงลูกนี้กูปัดได้นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดความบันไลก็เกิดบอลอยู่ที่ติกอเตียโก้ลากมาเองแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยดีนแฮริงตันเซฟไม่ได้ทำให้แชมป์ตกไปเป็นของเบรนท์ฟอร์ดทีมที่กำลังจะตกชั้นไบรตันพลาดแชมป์นี้ไปและถ้วยแรกของดีนแฮริงตันก็ไม่สามารถรักษาไว้ได้ แล้วกูก็ต้องมานั่งดูเขารับถ้วยเนี่ย จอร์แดนเฮนเดอร์สันรับบทเป็นกัปตันทีมครับ ได้รับบทชูถ้วย เอฟ เอ คัพถ้วยนี้ไป ก็เราผิดพลาดกันเองครับทั้งกองหน้าเราไม่คม แล้วก็ทางฝั่งของเราเนี่ยก็รับไม่แน่นพอ รวมถึงข้อผิดพลาดของดีนแฮริงตันด้วยทำให้เราพลาดแชมป์ถ้วยนี้ไป ถือว่าไบรตันก็ประสบความสำเร็จมากในปีนี้ครับ จบ top four แล้วก็เข้าชิง เอฟ เอ คัพได้ ส่วนทางเดินของดีนแฮริงตันนั้น เราต้องไปลุ้นกันว่าจะไปที่ไหนกันต่อ ฤดูกาลนี้ดีนแฮริงตันได้รับถุงมือทองคำเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งพรีเมียร์ลีกในปีนี้ ผลงานส่วนตัวของดีนแฮริงตันในพรีเมียร์ลีกลงไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด กดไป ยี่สิบสอง clean sheet และรวมทุกรายการ สี่สิบเก้า นัด เก็บไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด clean sheet พร้อมกับหนึ่งแอสซิสต์กูไปได้ตอนไหนวะ ในใจของดีนแฮริงตันตอนนี้มีอยู่ สอง ทีมที่ต้องการจะไป ทีมแรกคือทีมตำนานในเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าไอดอลของดีนแฮริงตันนั้นคือปีเตอร์ชไมเคิลและทีมที่ สอง คือเรอัลมาดริดราชันชุดขาว ทีมที่ตำนานยูฟ่าถึง สิบห้า สมัยในลาลิก้าสเปน ระหว่าง สอง ทีมนี้นั้น บทสรุปดีนแฮริงตันจะไปจบที่ใคร ต้องไปรอลุ้นกัน ลงนามเซ็นปากกาดีนแฮริงตันอันแน่เห็นเสื้อก็น่าจะรู้แล้วว่าทีมอะไร กูคงไม่ไปหรอกนะแมนยูแม่งจบอันดับที่ สิบ ใครจะไปก็บ้าแล้ว เจอกันเรอัลมาดริดซีซั่นหน้า
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Justice ด้วยนะคะ บ๊ายบาย